คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 MHz
สำหรับในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวดีและน่าภูมิใจมากๆของคนไทยค่ะเกี่ยวกับงานผ้าไทยแล้วก็หัตถกรรมฝีมือคนไทยที่งดงามและทรงคุณค่าเหลือเกินนะคะเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์และงานหัตถกรรมรอบตัดสินระดับประเทศประจำปี 2568 ที่สุราลัยฮอลล์ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครค่ะงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นงานใหญ่และเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะมีทั้งข้าราชการระดับสูงผู้บริหารนักออกแบบชื่อดังและกลุ่มช่างผ้าจากทั่วประเทศมาร่วมเฝ้ารับเสด็จอย่างพร้อมเพรียงค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ซึ่งเป็นผ้าลายพระราชทานที่พระองค์ทรงออกแบบด้วยพระหัตถ์เองค่ะโดยมีแรงบันดาลใจมาจากลวดลายของธรรมชาติไทยนะคะอย่างเช่นดอกพุดตาลขนนกยูงและลายเส้นโค้งอ่อนช้อยแบบไทยประยุกต์ที่สื่อถึงความงดงามความอ่อนโยนและพลังแห่งความสามัคคีค่ะหลังจากนั้นพระองค์ท่านค่ะได้ประทับร่วมกับคณะกรรมการตัดสินเพื่อคัดเลือกสุดยอดผลงานจาก 59 ชิ้นงานที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศค่ะแบ่งเป็นผ้าทอ 54 ผืนและงานหัตถกรรมอีก 5 ชิ้นค่ะซึ่งเป็นผลงานที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศกว่า 8,900 ชิ้นงานเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศในห้องตัดสินค่ะก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและปลื้มปิติเพราะทุกผลงานนะคะล้วนแสดงถึงฝีมือความตั้งใจและความรักในผ้าไทยของช่างแต่ละคนค่ะสำหรับรางวัลพิเศษค่ะรวมดาวสาวสยามเป็นผลงานที่ชื่อว่าผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์สร้างสรรค์สามัคคีโดยกลุ่มผ้าทอลายมงคลมนตราธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเรียกว่าโดดเด่นทางด้านลวดลายเทคนิคการทอและแนวคิดที่สื่อถึงความสามัคคีของคนไทยค่ะส่วนรางวัลชนะเลิศเหรียญทองทั้ง 15 ประเภทก็กระจายอยู่ในหลายภูมิภาคทั่วประเทศนะคะอย่างเช่นประเภทผ้าขิดค่ะไหมแท้ที่แม่ทอดอกพุตานบานที่บ้านเชียงจากกลุ่มเฮือนไหมมนัสวรรณจังหวัดอุดรธานีค่ะประเภทผ้าเทคนิคเกาะล้วงผ้าเกาะล้วงลายสิริราชพัตราภรณ์จากกลุ่มณัฐภาผ้าจกทอมือจังหวัดราชบุรีค่ะประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์ใต้ร่มพระบารมีสิริราชพัตราภรณ์จากกลุ่มทีจตุวันไทยซิ้วจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะประเภทผ้ากลุ่มชาติพันธุ์เพื่องอุบะดอกไม้ถวายราชนารี จากกลุ่มผ้าทอลายมงคลมนตราธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะประเภทผ้าจกหรือผ้าตีนจกจากกลุ่มทอผ้าหัสดินจังหวัดสุรินทร์ค่ะประเภทผ้าปักนะคะผ้าปักชนเผ่าเมียนจากบ้านฟุ้งจี้จังหวัดลำปางค่ะประเภทผ้าบาติกและผ้ามัดย้อมนะคะมายุเรศพัตราภูษาพัทลุงจากกลุ่มลานใบเมืองลุงจังหวัดพัทลุงค่ะประเภทผ้ายกใหญ่นะคะผ้ายกราชสำนักลายสิริราชพระตราภรณ์จากพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์จังหวัดอยุธยาค่ะประเภทผ้าแพรวานะคะสิริราชพัตราภรณ์กลุ่มชุมชนภูไทยดำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายประเภทเลยนะคะรวมไปถึงประเภทหัตถกรรมค่ะอย่างใจการเขียนลายสิริราชพัตราภรณ์จากศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสค่ะเรียกว่าทุกผลงานที่ได้รับรางวัลนี้นะคะจะเข้ารับพระราชทานเหรียญรางวัลในงาน Silk Festival ในวันที่ 2 ธันวาคม 2568 นี้อีกด้วยค่ะในตอนท้ายของการประกวดสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้มีพระดำรัสกับผู้เข้าร่วมงานอย่างอบอุ่นนะคะว่าขอแสดงความยินดีและชื่นชมในความพยายามของทุกคนและคนอาจรู้สึกว่าท่านหญิงดุแต่จริงๆแล้วท่านหญิงหวังดีอยากเห็นทุกคนก้าวหน้าและสืบสานงานนี้ต่อไปค่ะพร้อมทั้งตรัสย้ำให้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นผู้วางรากฐานให้กับศิลปาชีพและองค์การผ้าไทยทั้งประเทศค่ะพระองค์ยังตรัสต่อนะคะว่าผ้าไทยเป็นของมีค่าเป็นศิลปะแห่งชีวิตของคนไทยอย่าหยุดอยู่กับที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆทำให้ร่วมสมัยและส่งต่อให้คนรุ่นหลังค่ะขอให้ช่วยกับท่านหญิงในการพัฒนาทุกอย่างต่อไปท่านหญิงทำคนเดียวไม่ได้ถ้าขาดทุกคนค่ะทำให้ทุกคนในงานต่างประทับใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างน่าและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะสะท้อนถึงพลังของการร่วมมือกันของคนไทยทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างทอผ้าดีไซเนอร์นักศึกษาหรือแม้แต่คนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะสืบสานผ้าไทยให้สวยงามและยั่งยืนต่อไปอีกด้วยค่ะด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะนายอาศิษย์สัมพันธรัตน์ก็ได้กล่าวถวายรายงานนะคะว่าโครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการน้อมนำแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานรักษาและต่อยอดผ้าไทยให้ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ร่วมสมัยโดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยในทุกเส้นได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะงานนี้ยังได้รับเกียรติจากดีไซเนอร์ชื่อดังระดับประเทศมาร่วมเป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ในการตัดสินอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นเวทีที่รวมทั้งศิลปินนักออกแบบและช่างฝีมือจากทั่วประเทศเลยนะคะนับเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่ช่วยยกระดับผ้าไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลและสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั่วประเทศค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าพระองค์ท่านทรงทุ่มเทและใส่ใจรายละเอียดมากจริงๆค่ะตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบผ้าลายพระราชทานไปจนถึงการให้คำแนะนำแก่ช่างทอผ้า ศิลปิน และนักออกแบบรุ่นใหม่ เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาผ้าไทย ให้ก้าวต่อไปอย่างงดงามค่ะ งานนี้จึงไม่ใช่แค่การประกวดธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นเวทีแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน เพราะผ้าแต่ละผืนนะคะ ไม่เพียงแต่สะท้อนความงามของศิลปะ แต่ยังเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน ภูมิปัญญา และหัวใจของคนไทยได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ ขอชื่นชมทุกแรงใจแรงมือ และแรงศรัทธาที่ร่วมกันทำให้ผ้าไทย กลายเป็นพัสตราภรณ์แห่งความภาคภูมิใจของแผ่นดินนี้